สวัสดีจ้าฉันชื่อข่อยแล้ววันนี้หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าไอ้พวกตัวสีแดงมันชอบทำร้ายฉันหรือว่าพวกมันอยากจะตุ๋ยฉันน่ะ
อันนี้อย่าโดนเยสูใช่ไหมล่ะ
ซึ่งฉันก็ต้องพยายามหาทางหนีแล้ววันนี้ฉันก็ได้สร้างเครื่องเลเซอร์ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีดูดิ อึ๊บ มันผ่านมาไม่ได้หรอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าวิ่งมาสิวิ่งมาเลยเป็นไง เป็นไงล้มตายกันหมด ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเลเซอร์กันนะครับ เอาละเราจะสร้างตัวละครเอาที่มันเก่งกว่านี้นะครับแล้วก็เร็วนะครับนะนี่ผมจะเอาให้มันเป็นนักวิ่งมาราธอนนะครับไอ้พวกนี้ ผมจะลองให้มันแบบพลิกหัวดูดิผมอยากรู้ว่ามันจะวิ่งได้ไหมนะครับนะไอ้พวกบ้าเลยดูดิ <laughs> พลิกหัวมันจะวิ่งได้ไหมวะไหนดูดิอุ้ยอุ้ยแม่งเด้ง มันเด้งว่ะ นะครับ เอาละท่านผู้ชมพวกมันพลิกหัวไม่ได้แบบพลิกหัวไม่งั้นมันตายแน่นอนนะครับนะ เลือดมันไหลลงหัวนะครับนะไม่ได้ไม่ได้เอาละครับนะเราจะลบพวกนี้ออกไปนะครับนะอ่ะเอาละมานี่มีแต่พวกวิ่งเร็วมาเลยนี่ดูซิว่าแกจะวิ่งตามฉันทันหรือเปล่ามาทดสอบกันก่อนนะครับนะ เอาละมาเริ่ม ว้า แม่งวิ่งไปแล้วโอ้โหโอ้โหไม่ไม่โอ้โหโอ้เลเซอร์ปาดกูหมดแล้วโอ้โหนะครับนะ มันโรคจิตนะ อ่ะลองดูดิ โอ้โหไม่มีใครรอดเฮ้ยยังรอดอีกมึงรอดมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยงงแดก โอเคเราจะได้เห็นความเร็วของมันแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยต้องสร้างเลเซอร์ให้มันหนาแน่นกว่านี้นี่เลเซอร์ที่จะต้องกำจัดมันจากด้านบนด้วยนะครับนะเพราะว่ามันมีบางตัวไอตัววิ่งเร็วยังหลุดรอดออกมาได้นะครับนะเพราะฉะนั้นมันต้องเจอเลเซอร์ทั้งด้านบนและด้านล่างนี่เอาละ โอ้โหเรียบร้อยโอ้ยมันยังรอดได้ไงวะ มันเก่งเกินไปไหมเนี่ย อ่ะงั้นผมคิดอะไรออกแล้วผมจะเอากำแพงอิฐแล้วกันนะขวางมันไว้นะครับนะนี่ขวางมันไว้เลยนี่เข้ามาไม่ได้หรอกนี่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 แล้วมันก็จะโดนเลเซอร์ผมด้วยนะครับในตัวเอาดิ มันไม่รู้ซะแล้วมันจะเจอของดีเป็นไงล่ะเฮ้ยมันยังรอด เฮ้ย นี่ผมพยายาม หยุดชะลอตัวมาแล้วเนี่ยมันจะวิ่งมาใส่ผมอีกอะ เอาละไม่เป็นไรงั้นผมต้องสร้างกำแพงแล้วแหละนะครับนะกำแพงที่แบบว่ามันวิ่งมาแล้วแบบโอ้ฉันไม่รู้เรื่องวิ่งตรงมาอย่างเดียวนะครับมันก็จะติดกำแพงผมดิ มึงตายมึงตายมึงเจอเทพเจ้าข่อยนะครับนะเอาละมาปึ๊บเอาละมาดูกันนะครับ เฮ้ยแม่งอ้อมว่ะพวกมันเดินอ้อมว่ะท่านผู้ชมมีกำแพงแล้วพวกมันเดินอ้อมเลยนะครับนะพวกบ้าเนี่ย นะฮะ มันเดินอ้อมว่ะ อ่ะผมรู้แล้วอ่ะถ้าสมมติผมสร้างกำแพงมันเดินอ้อมเพราะฉะนั้นผมต้องอ่ะเอาที่ว่างสักที่หนึ่งตรงนี้นะครับนะให้พวกมันไม่อ้อมดูดิมันโอ้ยดูมันพวกมันไม่อ้อมว่ะ <laughs> เฮ้ยแต่พวกมันยังรอดอยู่ว่ะนะครับอ่ะงั้นสร้างพื้นที่แคบๆนะครับให้มันเดินมาติดดีๆเรียบร้อยนะครับมันไม่รอดว่ะ <laughs> เสร็จผม เลเซอร์มหาบารายจักรกลของผมนะครับจัดการมันได้นะครับนะ โดยการนี่ดู พวกเราวิ่งเข้าไป ติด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 เรียบร้อยนะครับนะมันไม่สามารถที่จะผ่านเฮ้ยทำไมยังมีตัวรอดอยู่วะดูดิมันยังรอดอยู่ไงบางคำเนี่ย เอาล่ะผมว่าถ้าเราเล่นเลเซอร์เฉยๆมันก็น่าจะเบื่อเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นเลเซอร์ผ่านด่านนะครับซึ่งก็ <laughs> มึงคิดว่ากูเป็น Mission Impossible หรือไงว่าที่จะต้องผ่านจากจุดเลเซอร์เยอะขนาดนี้ได้เฮ้ยท่านผู้ชมและดูธงและดูธงดูธงดิ คือมึงไปอยู่อะไรตรงนั้นวะนะครับนะผมจะต้องผ่านด่าน จะต้องไปเอาธงยังไง นะครับนะโอเคเอาละเราจะค่อยๆกระโดดไปอึ๊บโอ้โห เฉียดฉิวนะครับนะเอาละเพื่อเงิน100 ล้านของฉันนี่โดดไปฮึบฮึบ กูตายโอเคคราวนี้มาเกิดอะไรตรงนี้กันนะครับนะโอเคเราต้องกระโดดไปฮึบไอ้ ผมว่ามันน่าจะไม่ยากนะเราแค่ต้องกระโดดข้ามเส้นนี้โอ้โห ไม่มันต้องได้ดิอึ๊บโอ้โหผมว่าเราได้อยู่นะจึ๊บนี่โอ้โหขามันโดนว่ะ ผมว่าเราต้องเปลี่ยนเส้นทางแล้วแหละไปทางนี้แทนแล้วกันนี่ทางนี้น่าจะโอ้ย ได้ มันยากเว้ยอึ๊บ นี่โอ้ย เอาละผมจะกระโดดข้ามไป2ขั้นเลยนะครับนะแบบโอ้ยผมว่าเราต้องหาเส้นทางอื่นแล้วแหละนะครับมีเส้นทางอื่นที่เรากระโดดไปได้ไหมนะครับนะปึ๊บโอ้ยโอเคท่านผู้ชมผมรู้แล้วผมจะกระโดดไปตรงนั้นนะครับนะอาจจะโดดถึงผมว่าอุ้ย เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับทฤษฎีของผมอาจจะได้ผลปึ๊บนี่ โดดอยู่ดี มันต้องได้ดิวะแล้วก็นะปึ๊บปึ๊บโอ้ย ผมว่าเลเซอร์มันเยอะเกินไปว่ะใครแม่งสร้างแบบนี้วะกูจะไปด่าพ่อมันโดดไป สู่ความว่านไก่โพดโอ้โหแม่งเหลือแต่ขาเอาล่ะฉันจะกระโดดไปแล้วเฮ้ยเอ้า กูได้เฉยนะครับโอเคผ่านแล้วเนี่ยผ่านแล้วเป็นไงล่ะโอ้โหเลเซอร์อะไรวะปากก็เลยโอ้ยตัดแขนกูนะครับคาแต่โม เอาละครับต่อมาอันนี้เป็นด่านเลเซอร์ที่เราจะต้องอะไรวะเนี่ยโอ้โหผมตกไปผมตายเลยเนี่ยเลเซอร์มันเยอะมากนะฮะโอเคเอาละเราจะโอ้ยจับ โอเคตะกี้ผมเล่นไปหน่อยอ้าวตะกี้คืออะไรอ๋ออยู่นี่นะครับนะไปแล้วไป ฉันคือผู้ ที่จริงมันง่ายอยู่นะแต่ผมเล่นไปหน่อยนะครับนะเอาจริงแล้วนะครับผมจะกระโดดไปตามช่องว่าง
โอ้ยทำไมมันยากจังเลยครับเนี่ยโอ้ไม่ยากหรอก
แกทำให้มันดูยากดีแหละนี่ไงสบายแล้วนะครับเราก็แค่เดินตรงตามรอยไปแค่นั้นนะครับนะไม่ยากไม่ยากปึ๊บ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 ไปนะครับนี่กระโดดไปดีกระโดดจำไปดีโอ้โหสบายหมูตู้นะครับนี่เอาละเราก็กระโดดไปตามวงกลมนะครับนะแล้วก็ขึ้นไปปึ๊บ ปึ๊บเอ้าตก เอาละตะกี้ผมตกนะครับนะเอาใหม่ปึ๊บ ปั๊บโอ้ย เฮ้ยทำไมกูต้องเริ่มใหม่ตลอดด้วยวะเนี่ยอึ๊บ ตกเลยเฮ้ยอันนี้ยังขึ้นได้อยู่ฮึบ ฮับ ฮับนี่กระโดดไป2ขั้นเลยอุ้ย เอาละพ่อ
วูโดดไปแล้วข้าคือทาซานนี่ฮึบย่าฮึบย่าฮึบ
ย่าแม่งโดดตรงอีกแล้ว เอาละทีเดียวผมจะโดดไปขั้นนู้นเลยนะครับนะปึ๊บได้ไหมเอ้ยได้เว้ยเฮ้ยแล้วก็โดดไปสีเขียวเลยนี่สีเขียวทำอะไรได้นะครับวาร์ปมาตรงนี้เว้ยเฮ้ยแล้วก็กระโดดไปไปไหนต่อกูไม่รู้เหมือนกันมันกระโดดไปตายไงไม่รู้โอ้โหโดดไปอีกแล้วนะครับนะโอเคอึ๊บโอเค เราผ่านช่องแคบตรงนี้แล้ว ผ่านด่านง่ายจังเลยวะนี่โอ้โหวาร์ปมาอ้าว วาร์ปไปตรงนี้แล้วแล้วกูจะขึ้นไปด้านบนยังไงล่ะปะโถเอ้ยวาร์ปกลับไปฮึบ นะครับเอ้าแล้วผมจะเด้งขึ้นไปยังไงอ๋อผมต้องไปขึ้นตรงนี้นะฮะผมต้องขึ้นกระโดดสปริงตรงนี้ต่างหากนี่แน่ เฮ้ยแต่มันไม่ถึงว่ะผมต้องทำยังไงวะเนี่ย ผมต้องเด้งมาจากตรงนี้หรือเปล่าเป็นไปได้ไหมแบบปึ๊บแล้วก็เด้งมานะครับนะแล้วก็ฮึบนี่แต่มันไม่ถึงว่ะสรุปตรงนี้ขึ้นยังไงวะเนี่ยนะครับแล้วผมจะผ่านด่านขึ้นไปยังไงอ่ะไม่เป็นไรงั้นผมบินไปแล้วกันนะครับนะ <laughs> มันขึ้นไปไม่ได้ถ้าให้ทำไงนะครับนะฟึบโอเค อ่ะเอาละฮึบย่าอึบแม่งไม่ถึงมาเอาใหม่กันอีก8รอบย่านี่กระโดดแบบข้ามขั้นนี่กระโดดแบบข้ามขั้นนี่ไม่ต้องไปขึ้นแล้วตรงนั้นนะครับนะตัดขึ้นไปเลยดิฮึบโดดแบบง่ายๆสบายๆดิอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนะครับนะไอ้สปริงมันพยายาม หลอกล่ออ่ะกูตาย ท่านผู้ชมตะกี้ไอ้สปริงมันพยายามหลอกล่อผมให้ผมแบบกระโดดเฉียงว่ะเพราะว่านี่โอ้โหดูดิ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 เอ้ยเดี๋ยวแม่งเอ้ยนิดเดียวเอง เนี่ยก่อนนะพอกูกระโดดไปถึงเส้นชัยแล้วยังไงต่อตึ๊บตึ๊บตึ๊บกระโดดลูกกลมไปนะครับแล้วยังไงนะครับเฮ้ยเก้าอี้บังเลเซอร์ได้ว่ะท่านผู้ชมโคตรเจ๋งนะครับนะฮึบแล้วยังไง แล้วยังไงนี่คือเส้นชัยใช่ไหม แล้วกูไม่เห็นจะชนะเลยอะ แล้วยังไงต่อแค่นี้อ่ะให้กูทำแค่นี้กูฆ่าตัวตายยังดีกว่าอีกอ่ะ เอาละครับต่อมาแมปนี้มันเขียนว่าเจดี้มอดนะครับนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมจะลองไขปริศนาดูนะครับตะกี้อะไรแวบๆวะเฮ้ย มันมีศพคนลอยขึ้นไปด้านบนท่านผู้ชม นะครับดูดิดูดินะครับลอยขึ้นไปเลยนะมันบอกว่ามันคือเจดี้มอดคืออะไรวะผมจะขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยโอเคไม่เป็นไรงั้นผมต้องสร้างแล้วแหละสร้างมันขึ้นไปนะครับปึ๊บเพื่อไขปริศนาชาวเกาะนะครับนะโอเคเอาละปึ๊บ ปั๊บเอ้ยนิดเดียว อ่ะโอเคปึ๊บขึ้นไปปั๊บดูซิมีอะไรนะครับนะเฮ้ย มันคือพัดลมยักษ์นะครับนะที่มันสปาวคนตัวคนแล้วก็ให้ไปโดนอันนี้เลย เลเซอร์นะครับนะไหนผมอยากลองดูบ้างวะโอ้ยกูลอยเลย กูขึ้นมากับพวกมึงทำไม อ๋อฉันบินเลยโอ้โหมันจะลอยนะครับนะมันจะลอยอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับนะจนกว่าคุณถ้าคุณเลี้ยวซ้ายขึ้นไปตรงพัดลมคุณก็จะลอยกลับมาลอยอีกฟูดูดิดูดิก็เจ๋งนะครับนะโอ้รู้สึกสบายใจจังเลยไอ้ข่อยสนุกจังเลยเหมือนได้บินเลยโอ้ลอยฟ้า
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ตายเลเซอร์แล้วโดนพัดขึ้นไป
อ่ะโอ้โหนะครับเรียบร้อยแต่กี้ทำไมผมโดดลงมาแล้วทำไมผมไม่โดนเลเซอร์ตัดวะนะฮะ ไปเปลี่ยนด่าน เอาละครับท่านผู้ชมต่อมาจบกันไปที่ด่านเลเซอร์มหาบาลัยที่ต้องมีผู้เข้าแข่งขันมากมายนะครับโอ้โหโดนโอ้ยวิ่งไปเร็วพวกเราวิ่งไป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 พวกเราจะไปรบกันไปสู้เพื่อเทพเจ้าคอยอ้าวโอ้แม่งหลอกกูนี่หว่าไอสัตว์ หลอกกูไม่โดนกับดักตายหมดเลยนะครับไอ้พวกนี้ ท่านผู้ชมเอาใหม่นะครับนะผมว่านะอันนี้ดูดิมันโยนระเบิดลงมาด้วยนะครับกับดักนะครับนะเอาละผมจะลองขึ้นไปทางนี้ไอ้นี่บอกเอ้ยมันต้องมาทางนี้เว้ยเอ้ยอย่าไปทางนั้นโอ้โหดู โอ้โหยังกับฉากสปาร์ตันนะครับนะที่ชาวสปาร์ตันนะครับไล่บีบชาวเปอร์เซียให้ตก พวกอันนั้นนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยนะครับผลักตกลงเหวแล้วนะครับนะแม่งโคตรน่ากลัวเลยเอาละตรงนี้นะครับคืออะไรตรงนี้มีระเบิดนะครับนะแต่โอ้ยแม่งหลอกกูโอ้ยเกือบกูตายเกือบกูตายนะครับนะโอเคแล้วยังไงต่อโอ้ย เฮ้ยมันไม่ให้ผมยุ่งกับกับดักเลยนะครับนะมันไม่ให้ผมปวดเลยอ่ะดูดิ
เอาล่ะพวกเราไปกันบ่อยรุยจัดการมันปีนาเปิลระวังระเบิดตุ้ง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 พวกเจ้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหยุดตรงนี้เฮ้ยหยุดจะขึ้นไปจะขึ้นไปพวกเราขึ้นไปเร็วพวกเราขึ้นไป
ตายกันหมดเลยแม่งเลย เฮ้ยฉันจะจัดการกับตรงนี้ยังไงเนี่ย นี่ผมจะช่วยชีวิตพวกมันนะครับให้พวกมันรอดนะครับนะโดยผมจะทำการนี่ ตรงนี้เป็นกระจกใช่ไหมที่กระโดดไปแล้วแตกเลยใช่ปะแล้วก็ให้มันเดินมาตามทางนะครับนะให้พวกมันรอดผมอยากให้พวกมันมีชีวิตที่ดีขึ้นนี่แล้วพวกมันก็จะแตะเส้นชัยได้นะครับส่วนไอ้พวกนี้นะครับนะก็จะรอดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็จะไปได้เหมือนกันนะครับนะมันจะไปแตะเส้นชัยพวกเราจะชนะไปด้วยกันโดยเทพเจ้าคอยช่วยอยู่ฮ่อฮ่อจะคอยช่วยพวกเจ้าอยู่ไม่ต้องห่วงเอาละมาเริ่มกันอ่ะเอาแล้วนะครับนะ
พวกเราวิ่งไปปีนาเปิล
วิ่งไปแล้วโดนระเบิดนะครับนะดูซิเป็นไงนะครับนะพวกเราวิ่งไปพวกเรารอดแล้วโดดลงไปเลยเฮ้ยมึงทำอะไรของพวกมึงอะเอ้าไม่โดดลงไปอ่ะเอ้าโดดลงไปดิอ่ะกูโดดหลบกูโดดหลบช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ ไม่ใจกำลังจะตกช่วยด้วยใครก็ได้
โอ้ยข่อยมันกำลังจะตกแล้วพวกเราช่วยอะไรมาหน่อยสิ
กูกำลังจะตกแล้วขากูกำลังจะตกไม่ อ่ะเนี่ยเลยนิดเดียวเลยนิดเดียวเท่านั้นเลยนิดเดียวเท่านั้น
โอ้ยมีใครอยากไปช่วยไอ้ข่อยไหมฉันไม่อยากช่วยมันเหมือนจะตกแล้วดูขามันสิห้อยตรงแต่งอยู่อย่างนั้นนะพวก
ช่วยด้วยกูกำลังจะตายแล้วเอาแต่ท่านผู้ชมตะกี้มันไม่ไปว่ะนะครับนะตะกี้มันไม่ไปว่ะมันไม่ไปกับผมเลยว่ะเฮ้ยมันเปลี่ยนเส้นทางเว้ยผมเอาสะพานออกนะครับนะมันเปลี่ยนเส้นทางไปทางนี้ว่ะนะครับแต่มันก็ไม่ไปอยู่ดีดูดิเอา นะครับ
โอ้พวกเราเปลี่ยนเส้นทางแล้วทางนี้น่าจะปลอดภัยกว่าไอ้พวกเบื่อ
เอ้ยมึงไปอย่างนั้นมันจะได้ยังไงล่ะปะโถดูพวกมันดูพวกมันเอาเบียดกันตกเอา มึงคิดว่ามีที่พอสำหรับคน50คนอยู่ในสถานที่แคบๆตรงนั้นนะครับทางโคตรแคบนะครับเบียดกันอยู่50คนนะดูดิใครจะเป็นผู้อยู่รอดนะครับนะ <laughs> มันเบียดจนกว่าจะเบียดกันไม่ได้อ่ะดูดิอ่ะตกมาแล้วนะครับนะดูโอ้โหอ่ะ ดันกันเข้าไปเอา นี่ผมว่า ผมทำมันรอดแล้วว่ะนะครับนะน่าจะได้นะพวกมันน่าจะชนะเกมนี้แล้วนะตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงละเนี่ยกูสร้างเส้นทางให้มึงไปที่ธงเลยเนี่ยนะ ลองดูดิ
โอ้พวกเราวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปปีดาโปฮัลโหลคิงฮัลโหลคิงอินเดอะโซดีปาซิงเอเดบายกูบอกฮูเดดบานจันจิงโจ
ล้ม ไม่มีพัดลม ไอ้นี่บอก
โอ้ยังไงต่อดีวะเนี่ยเฮ้ยตรงนั้นมันไปยังไงอะเฮ้ยค่อยๆเดินไปเฮ้ยอย่าเบียดฉันสิตอนหน้ามันมีพัดลมนะเห็นไอ้ดำไหมที่มันตายเนี่ย
นะครับนะพวกเราเอ๊ะเบียดกันไปเบียดกันไปเบียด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 ค่อยๆเบียดกันไปเอาละไอ้คอยบอกพวกแกเนี่ยไร้สาระจริงๆไม่รู้เลยว่าเส้นชัยมันไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนี่ทำให้ดูเนี่ยนี่เส้นชัยเนี่ยไอ้ ตอนนี้นะครับนะมีผู้อยู่รอดคนเดียวก็คือไอ้ขาวนะครับไอ้ขาว
บอกโอ้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะฉันอยู่ของฉันดีๆเพื่อนมันตกลงไปเองนะครับนะ
ตัวมันคือผู้อยู่รอดสูงสุดว่ะนะครับนะไอ้ขาว
ว่าไง
ถึงว่าอุ้ยมันเป็นญาติผมนะครับมันเลยรอดนะครับตัวมันขาวเหมือนกันนะครับผมจะแตะธง เอ้าแตะธงก็ไม่ชนะแล้วกูเล่นเพื่ออะไรวะเนี่ยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเล่นแล้วไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับนะก็รอดู EP หน้านะครับว่าจะเป็นอะไรนะฮะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละสำหรับเกมบักตัวเรียมนะฮะโอเค bye bye